ไปอัปเดตเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้กันสักหน่อยค่ะและจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะพายุฤดูร้อนค่ะถล่มอำเภอหางดงและอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหาย
ครับ อืม
สภาพบ้านเรือนของชาวบ้านกู่แดงตรงหนองแฝกอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับความเสียหายหลังถูกต้นตาลขนาดใหญ่อายุหลายสิบปีล้มทับบ้านเรือนได้รับความเสียหายและอีกหลังถูกเสาไฟฟ้าล้มทับสองต้นหลังจากเกิดพายุพัดกระหน่ำในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ส่งผลให้ต้นตาลที่อยู่หน้าบ้านของชาวบ้านรายดังกล่าวล้มทับบ้านของชาวบ้านรายนี้ทำให้หลังคาบ้านและโรงจอดรถได้รับความเสียหายแต่โชคดีขณะที่เกิดเหตุไม่มีคนอยู่ค่ะขณะเดียวกันต้นตาลที่ล้มลงได้พาดสายไฟฟ้าทำให้เสาไฟฟ้าล้มทับบ้านที่อยู่ติดกันทำให้หลังคาบ้านเรือนได้รับความเสียหาย
พายุที่รุนแรงขนาดนี้นะครับไม่ได้ส่งผลแต่ในพื้นที่อำเภอสารภีในบ้านเท่านั้นนะครับยังมีจุดที่น่าสนใจก็คือมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับโพสต์คลิปนี้เลยครับเป็นคลิปวิดีโอขณะที่กำลังขับรถอยู่บนถนนสายเชียงใหม่ลำพูนช่วงอำเภอสารภีนะครับเกิดพายุพัดอย่างแรงทำให้กิ่งต้นยางยักษ์หักล้มลงมาครับเกือบถูกรถกระบะของชาวบ้านทำให้คนขับรถยนต์คันดังกล่าวเบรกไม่ทันนะฮะต้องขับรถทับกิ่งของต้นยางที่หักลงมาแต่อันนี้เป็นจุดที่เกิดเหตุบ่อยๆในเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับรายงานเหตุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงส่งผลกระทบในพื้นที่สองอำเภอได้แก่อำเภอหางดงและก็อำเภอสารภีนะครับอำเภอหางดงเกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงทำให้ป้ายหมู่บ้านล้มเสียหายบ้านเรือนเสียหายสี่หลังคาเรือนส่วนที่อำเภอสารภีต้นไม้ใหญ่และเสาไฟฟ้าหักโค่นในห้าตำบลนะครับเสาสัญญาณวิทยุล้มทับบ้านเรือนประชาชนเสียหายเช่นเดียวกันนะครับ เห็นแบบนี้แล้วต้องระมัด